นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกราบขอบพระคุณครับวันนี้กูก็เดินทางไปศาลอาญามีนบุรี ไปเป็นพยานโจทก์ฟ้องพวกมึง นะจะได้รู้แล้วกันระหว่างประชาชนผู้เสียภาษีให้พวกมึงกินพวกกับสวนี่ใครจะใหญ่กว่ากัน นะครับจริงไหมครับพี่น้องครับก็เป็นกำลังใจให้ชอบวันนี้นะครับผมเดินทางไปศาลอาญามีนบุรี นะครับไปศาลอาญามีนบุรีก็คือไปฟ้องสวคนหนึ่ง นะครับ ที่ไปยืนแถลงข่าวที่รัฐสภาแล้วก็ด่า ประชาชนที่เห็นต่างก็คือพวกที่ ชอบพรรคก้าวไกลรวมถึงผมด้วย ว่าไอ้พวกนี้เป็นพวกโง่ พวกทำลายชาติ นะพวกอันธพาล พวกทำลายวิถีชีวิตที่ดีงามของคนไทย นะทำลายสังคมอะไรต่างๆนะแล้วก็บอกว่าผมจะฟ้องมัน เป็นคนแรกก็คือทนายเดชาจุกรูวันนี้พอมันไปแถลงข่าวปุ๊บวันนี้ผมก็ฟ้องวันนี้ผมจะเบิกความครับ นะมาด่าว่าพวกผมเนี่ยเป็นกลุ่มพวกด้อมส้มเนี่ย ไปด่าสว นะครับแล้วก็เสร็จแล้วมันก็ด่าด่าว่าผมเนี่ยพวกโง่พวกอันธพาลทำลายชาติทำลายสังคมทำลายวัฒนธรรมอันดีงามของประเทศชาติ ชิบหายด่ากูขนาดนี้ แล้วกูจะนั่งอยู่เฉยๆนะ ให้ให้พวกมึงด่ากูทั้งๆที่พวกมึงก็ กินภาษีแดกภาษีเป็นอ่าสวแต่เสือกมาด่าพวกกูว่าโง่ มึงก็แดกภาษีกูวันนี้กูก็เดินทางไปศาลอาญามีนบุรี ไปเป็นพยานโจทก์ฟ้องพวกมึง นะจะได้รู้แล้วกันระหว่างประชาชนผู้เสียภาษีให้พวกมึงกินพวกมึงแดกกับสวนี่ใครแม่งจะใหญ่กว่ากัน นะครับจริงไหมครับพี่น้องครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยวันนี้ผมไปฟ้องมันเลย นะผมก็จะไปเบิกความยืนยันว่ามันด่าว่า พวกผมหรือพวกกูนี่แหละเป็นพวกโง่อันธพาล ทำลายสังคมทำลายชาติทำลายวิถีวิถี วิถีชีวิตอันดีงามของประชาชน ไอชิบหายคนอย่างกูเลยทำลายชาติ นะสวบางคนเนี่ยผมว่าแม่งยิ่งกว่าทำลายชาติทวงความเจริญของชาติ ถึงเวลาแม่งยกมือไม่ยกมือ นะแม่งรังเกียจพิธาไม่ยกนะยกเว้นแต่คนไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคนที่แต่งตั้งพวกมึงมาซึ่งผมเปรียบเป็นพ่อ นะขอร้องหรือสั่งมึงเนี่ยมึงถึงจะทำนะก็ทำให้พิธาเนี่ยมาที่หนึ่งก็ไม่ได้เป็นนายกไอชิบหายประชาชนเขาเลือกมาที่หนึ่งให้มาเป็นรัฐบาล แม่งเสือกต่อต้านกันกลายเป็นนะ นายนายกพิธากลายเป็นนายกโซเชียลนายกรถแห่ถูกล้อเลียนไปเลย นะได้คะแนนเสียงมาที่หนึ่งมันก็ต้องให้เป็นนายกแม่งให้ไปเป็นผู้นำฝ่ายค้าน คิดดูหน่อยสวพวกเนี้ยแม่งจะต้องสมควรที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยมาตราสามสองเก้าเขาบอกว่าบุคคลสามารถวิพากษ์วิจารณ์ นะบุคคลสาธารณะได้ ด้วยความชอบธรรม พฤติกรรมพวกมึงแบบนี้สมควรที่กูจะต้องวิจารณ์พวกมึงไหม มึงกินภาษีเนี่ย นะนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มึงมาด่าประชาชนว่าบอกด่าพวกผมว่าเป็นพวกโง่ นะกูก็กินข้าวไม่ได้แดกหญ้าเลยแต่เสือกหาว่าด่าว่ากูเป็นพวกโง่ นะแล้วกูจะไปยอมได้ไงเช้านี้กูก็แต่งตัวผูกเนคไทเตรียมพร้อมเบิกความเล่นงานมึงแล้ว ไอ้สวพวกนี้กูไม่ยอมมึงหรอก มึงฟังอยู่กูรู้หรอกนะกูไม่ยอมมึงนะยังไงวันนี้กูเล่นมึงแน่ พี่น้องประชาชนยืนเคียงข้างกูก็เยอะอยู่ นะอ่านี่ก็ว่ากันไปนะครับ บัญชีม้าตอนนี้ก็เยอะเหลือเกินนะครับ บัญชีม้าเนี่ยก็ถือเป็นพวกอัปรีจันไรต่อประเทศชาติภัยสังคมร้ายแรงนะครับเมื่อสองสามวันนี้ก็จับได้นะครับ นะไปอายุน้อยๆสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอาบัญชีไปขายคนอื่นเขาและมิจฉาชีพเอาไปใช้ในการหลอกลวงประชาชนก็ฝากลูกๆหลานๆพี่น้องประชาชนนะครับอย่านะครับบัญชีม้านี่มันโอ้โหมัน มันเหมือนการสนับสนุนการหลอกลวงประชาชนทุกวันนี้ call center หลอกลวงประชาชนเยอะเพราะนั้นลูกๆหลานๆถ้าฟัง ลุงเดชาอยู่เนี่ยอย่าไปขายบัญชีม้านะโทษจำคุกหนักนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย นะสามปีนะแล้วถ้าเป็นการฉ้อโกงประชาชนก็ห้าปีนะครับ แล้วก็ไปหลอกลวงแต่ละครั้งเนี่ยก็ครั้งละห้าปีนะ นะ เนี่ยมีจับมีอะไรต่างๆเนี่ยที่โคราชเนี่ยออกหมายจับเพิ่มอีกเก้านะครับ อะไรต่ออะไรเนี่ยบัญชีม้าเนี่ยเยอะเลย โอ้ไม่ไหวไม่ไหวนะครับอืมไม่ไหวนะครับนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยผมอาจจะ พาผู้เสียหายไปแจ้งความจับอาจารย์ดังคนหนึ่ง นะครับ นะครับอาจารย์ดังคนหนึ่งแต่ผมไม่บอกว่าอาจารย์ดังเนี่ยสาขาไหนนะเป็นอาจารย์ดังคนหนึ่งที่ออกทีวีบ่อยๆผมจะพาผู้เสียหายไปแจ้งความ นะครับเนื่องจากว่า ไปติดต่อคนมากระทืบ นักข่าวคนหนึ่ง นะซึ่งทางอ่าอ่าเลสเกาเขาได้มีการนำเสนอข่าวมาแล้วคืออาจารย์ดังคนนี้นะครับ มีพฤติการ ข่มขู่นักข่าว นะครับนะเดี๋ยวอีกไม่นานได้บอกว่าช่วยไปกระทืบมันหน่อยเอาแค่ฟันหักปากแตกพอ ก็เมื่อวานนี้นักข่าวได้มาหาผมแล้วเดี๋ยวผมก็จะเตรียม ไปแจ้งความดำเนินคดี แล้วก็จะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเพราะว่าเราเป็นอาจารย์ ชื่อดังเขาให้สอนหนังสือ เสือกไม่สอน นะครับวันๆโพสเฟซบุ๊ก แซะคนนั้นแซะคนนี้จนโดนฟ้องหมิ่นประมาทหลายแล้วนี่แซะไปไม่พอครับ ติดต่อบุคคลอื่นกระทืบนักข่าวครับ สุดยอดอาจารย์ครับนะครับก็อีกไม่นานครับอาจารย์คนนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีอาญา แล้วก็โดนดำเนินคดีแพ่ง ดำเนินคดีอาญาด้วยดำเนินคดีแพ่งด้วยแล้วก็และจะมีมากกว่านั้นเดี๋ยวอาจารย์ดังผมรู้เขาฟังผมอยู่เตรียมเซอร์ไพรส์นะครับอาจจะไม่ได้เป็นอาจารย์อีกต่อไปนะครับเพราะคุณมีพฤติกรรมนักเลง จ้างคนกระทืบนักข่าวครับเนสเกานำเสนอแล้วรอรวบรวมและพยานหลักฐานอีกไม่วันละครับ นะผมรู้อาจารย์แกนั่งดูอยู่เตรียม นะ เตรียมติดคุกแล้วก็อาจจะไม่ได้สอนหนังสือพฤติกรรมนี่มันเหมือนนักเลงนะคุณอาจารย์ครับ นะงานนี้ไม่น่ารอดนะถึงแม้จะมีคนดังคอยสนับสนุนอยู่นะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบมานะครับนะก็ฝากไว้ว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวจะพาไปแจ้งความแถลงข่าว นะครับอ่านะเพราะว่ามีพฤติการจ้างคนไปกระทืบนักข่าวอะ เราเป็นอาจารย์เราไม่ใช่เป็นมาเฟียฝากไว้นะครับ ยังไงไงไม่รอดเราผมรู้คุณนั่งฟังอยู่นะเพราะคุณเป็นแฟนประจำของผมเลยแต่คุณใช้อวตารเข้ามาดู นะของเราไม่ต้องห่วงนะดูแลเต็มที่ครับเราส่งกันถึงเรือนจำทุกรายครับนะคนไหนทำผิดนะ ขอให้สบายใจครับนะอีกไม่นานครับคนไม่ดีนี่เราจะไม่ปล่อยไว้ ก็เรียนพี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับว่าเป็นอาจารย์แต่อย่าไปจ้าง นะ คนมากระทืบคนนั้นคนนี้นะครับ อ่านะ นะครับก็ช่วงนี้ก็จะมีข่าวนะครับเราจะไปให้ความรู้ช่วยเหลือฝ่ายที่เขาเสียหายตอนนี้ก็ทางผู้เสียหายไปแจ้งความที่สน.นะอะไรวะสน.โคกคามแล้วสามข้อหาหนึ่งลักทรัพย์ นะนะโดยร่วมกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปสอง บุกรุกโดยร่วมกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปสาม ทำให้เสียทรัพย์เขานะนะครับสามสามดอกครับแต่ว่าเขาไม่กลัวครับและเขาก็จะฟ้อง ครอบครองปรปักษ์ยึดบ้านของเรา นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นนะบุกรุกเข้ามาอยู่ในบ้านเรา ทำบ้านเราพัง ไม่ยอมออกและจะยึดบ้าน เป็นของเขาเองพี่น้องคิดว่าอย่างไรครับนะอันนี้ก็ไม่รู้นะครับเขาก็มีที่ปรึกษากฎหมายดีทนายความดีทนายเขาบอกว่านะเราอยู่มานานแล้วยึดเป็นของเราซะเลยอ่าก็ว่ากันไปครับอย่าลืมนะครับความรู้คู่คุณธรรมเป็นทนายก็ต้องมีจรรยาบรรณก็ฝากไว้นะแค่นี้นะครับอันนี้คือเรื่องที่ผมจะไปวันนี้ นะครับก็เล่าให้ท่านฟังนะ ก็ข่าวอาชญากรรมวันนี้เป็นอะไรครับอืมอ่านะอ่า นะ อ่านะครับว่ากันไปนะครับอืมมีอะไรที่น่าสนใจครับ อ่านะครับ อืม มีอะไรครับตำรวจสอบสวนกลางทลายแก๊งล่าสมบัติโบราณพบวัตถุโบราณจำนวนมาก นะครับอ่านี่ครับมันเดี๋ยวนี้มันก็มีพวกนะ โจรทั้งหลายเนี่ยนะฮะล่าสมบัติโบราณสมบัติของประเทศชาตินะครับอันนี้ก็ต้องโทษหนักฮะอืม นะครับสายลับตำรวจแฉพฤติพฤติการเฉาปมเคลียร์คดี ยาเสพติดของผู้กองบางนายสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลแปด นะครับอันนี้จากดาวแปดแฉกนะ โอ้นี่นะครับมีพฤติกรรมเคลียร์คดีนะครับนะครับโอ้เดี๋ยวนี้ขึ้นมานะทำผิดก็เคลียร์ได้นะแสดงว่าทำผิดไม่ต้องติดคุกนี่ถ้ารู้จักตำรวจรู้จักอัยการอย่างนั้นหรือ มันไม่น่าใช่นะสมัยนี้มันต้องตรงไปตรงมานะ นะของผมเนี่ยผมทำงานเป็นทนายความเนี่ยใครจะมาจ้างเคลียร์จ้างวิ่งอะไรเนี่ยผมไม่เอานะ นะครับนะผมไม่เอาเลยนะครับถึงแม้ได้เงินก็ไม่เอาเพราะเป็นเงินสกปรกสุดท้ายคุณเป็นทนายคุณก็ถูกดำเนินคดีคุณเป็นตำรวจก็โดนจับได้เนี่ยสายลับตำรวจแฉ ผู้กองรับเคลียร์คดีสังกัดนครบาลแปดจากดาวแปดแสน นะครับนี่แหละครับนี่ตอนนี้นะครับใครเป็นตำรวจใครเป็นอัยการอะไรต่างต้องประพฤติตนให้เหมาะสม นะนะครับคอรมอเศรษฐกิจนะคอรมอเศรษฐาหนึ่งนัดแรกนะครับลดค่าไฟค่าน้ำมัน นะอ่านะครับลดค่าไฟค่าน้ำมันพี่น้องประชาชนคิดว่าอ่าคอรมอเศรษฐาหนึ่งจะลดค่าไฟค่าน้ำมันได้ไหม นะต้องใช้เงินอุดหนุนเท่าไหร่และจะเอาเงินจากไหนมาอุดหนุน นะครับนะถ้าเป็นไปได้เนี่ย นะใช้เงินอุดหนุนเนี่ยผมว่ามันก็ทำได้ไม่นานหรอกสักพักเดี๋ยวมันก็หมดตัวรัฐบาลจะเอาเงินที่ไหนเราไม่ใช่ประเทศร่ำรวยคราวนี้เนี่ย ผมบอกว่ามันน่าจะไปปรับกลไกต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการซื้อน้ำมันจากเอกชนดีไหมเพราะเจ้าสัวบางคน ที่มีธุรกิจน้ำมันหรือมีโรงกลั่นเนี่ย มันเกินความจำเป็นหรือไม่จำเป็นต้องจ้างเขาไหมควรจะยกเลิกสัญญาไหม เพราะว่าเท่าที่ติดตามข่าวเนี่ยการจ้างโรงไฟฟ้าเอกชนเนี่ยเกินความจำเป็นทำให้มีต้นทุนหรือเปล่าอันนี้ก็ลองไปคิดดูนะ ถ้าถ้าเป็นผมนะ มันอาจจะต้องยกเลิกโรงไฟฟ้าเอกชนหรือไม่